สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูร้อนที่ประเทศออสเตรเลียแล้วนะคะ อุณหภูมิวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 26 องศา และต่ำสุดที่ 20 องศาเซลเซียส ไม่ร้อนแรงจนเกินไปจึงเหมาะกับการขยายพันธุ์ไม้อวบน้ำในตระกูล Echeveria ค่ะ วันนี้โชจะมาทำการขยายพันธุ์ไม้อวบน้ำด้วยการตัดยอดไปชำนะคะ แล้วก็จะทำไปพร้อมกันทั้งสองสายพันธุ์เลย ซึ่งทั้งสองต้นนี้ตอนได้มาไม่มีป้ายชื่อนะคะ โชก็เลยไม่รู้ชื่อเฉพาะของเขา ใครรู้ก็แนะนำกันมาได้นะคะ น้องมีความคล้ายกันนะคะ คือนี่มีความเป็นกำมะหยี่ที่ใบ แต่ต้นนี้จะมีความนุ่มมากกว่าต้นนี้นะคะ ต้นนี้มีความเป็นกำมะหยี่แต่ว่าจะสักๆกว่าต้นนี้ โอเค พร้อมแล้วไปชมกันค่ะ ต้นนี้นะคะ เนื่องจากชั้นใบเขาชิดมาก ก็เลยจะเด็ดใบออกมาก่อน เพื่อให้มีช่องว่างในการตัดยอด ต้นนี้นะคะ โชเคยวางใบแล้วนะคะ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เขางอกรากออกมาแต่ว่าไม่งอกต้นออกมาเลยนะคะ น่าจะเป็นลักษณะเฉพาะของสายพันธุ์เขาหรือเปล่ายังไงไม่แน่ใจ โอเค เมื่อมีช่องว่างแล้ว เราก็ใช้กรรไกรนะคะ คมๆและสะอาดค่ะ ตัด น้องต้นนี้นะคะ โชเคยทำคลิปนะคะ การตัดยอดไปชำในฤดูหนาวนะคะ ไปชมย้อนหลังกันได้นะ วันนี้โชจะมาลองตัดยอดไปชำในฤดูร้อนกันดูบ้าง แล้วมาดูผลกันค่ะ ยอดนี้แล้วกันเนาะใบล่างนี้นะคะ เราก็เด็ดออกไปก็ได้นะคะ เพื่อจะได้มีก้านในการชำลงดินค่ะ แล้วก็วางยอดที่เราตัดไว้นะคะ ในที่ร่มมีอากาศถ่ายเทดี ไม่โดนแสงแดดโดยตรงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่วันรากจะงอกค่ะ6 วันผ่านไปค่ะ วันนี้มาดูกันว่าจะมีรากออกมาหรือยังนะ ต้นนี้ก่อนละกัน ตาดา นี่ มีรากเล็กๆนะคะ ออกมาแล้ว ใบล่างที่เหี่ยวแห้งนะคะ ก็ดึงทิ้งไปค่ะ และต้นนี้ล่ะ จะมีรากหรือยังเนาะ ตาดา ยังนะคะ ยังไม่มีรากอะไรออกมานะ อยู่เหมือนเดิมเลยต้นนี้ วางไว้ แล้วก็วางไว้ที่เดิมค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน26 วันผ่านไปค่ะ มาดูกัน น้องขนนุ่มนะคะ นี่รากมาเพียบเลย มีใบเหี่ยวแห้งอีกแล้วก็ดึงทิ้งไปค่ะ ส่วนน้องต้นนี้ล่ะ ที่มีใบแข็งหยาบนะคะ รากมาแล้วเช่นกันนี่ มีใบเหี่ยวแห้งดึงทิ้งไปค่ะ จะสังเกตว่ารากมาช้ากว่านะคะ ใช้เวลาเท่ากัน แต่สายพันธุ์นี้นะคะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายกว่าและใช้เวลาเร็วกว่าต้นนี้ วันนี้ลงชำในดินกันค่ะ ที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นดินปลูกแคคตัสผสมเพอร์ไลท์ค่ะ ค่อยๆหย่อนน้องลงไป แบบนี้ นำร่องนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆหย่อนน้องลงไป แล้วก็กลบดินข้างๆขอบกระถางค่ะ รดน้ำนะคะ เป็นหยดๆ พอให้ดินมีความชื้นแต่ไม่ขังแฉะนะคะ แล้วก็จะรดกันแบบนี้ 2-3 วันครั้งหนึ่ง และวางไว้ในที่ร่มนะคะ ไม่โดนแดดโดยตรงนะคะ อันนี้อาจจะต้องเอียงกระถางนะคะ แล้วก็หยดหยอดหยอดไปข้างๆกระถางแบบนี้ จะได้ไม่โดนใบ และมาดูใบกันบ้าง นี่ มี1ใบที่มีรากออกมานะคะ และมี1ใบที่มีต้นอ่อนและราก เล็กๆ ไม่รู้จะได้ไปต่อหรือเปล่าก็ วางไว้ก่อน แต่สายพันธุ์นี้นะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการวางใบยากมากเลย เก็บไว้ก่อนเนาะ ส่วนต้นแม่นะคะ นี่มียอดอ่อนออกมา1ยอด แล้วก็ตรงโคนอีก ตรงนี้ด้วย ตรงโคนต้นก็มีต้นเล็กๆนะคะ ออกมา และมาดูน้องขนนุ่มกันบ้างค่ะ ต้นแม่ที่ตัดยอดไปนะคะ มียอดใหม่ออกมาที่กิ่งนี้ เล็กๆ น่ารักตะมุตะมิ 2 เดือนผ่านไปมาดูกันค่ะ น้องขนนิ่มต้นนี้นะคะ มีอาการใบแห้งเหี่ยวแล้วก็หลุดร่วงนะคะ และดูจากสีน่าจะเกิดเชื้อราบุก เนื่องจากช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันหลายวันนะคะ มีความชื้นในอากาศสูงค่ะ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะ อาจจะติดเชื้อราได้ ส่วนน้องต้นนี้ขนแข็ง นี่เมื่อกี้แอบส่องดูไม่รู้จะเห็นไหม มีเบบี้หนึ่งต้น ต้นเล็กๆ ข้างในนี้ ดูจากภาพรวมนะแข็งแรงดี วันนี้มาถอดดูรากกันเนาะ ต้นนี้ก่อนแล้วกัน นี่นะคะ รากมาแข็งแรงสมบูรณ์มาถึงก้นกระถางเลย มีเบบี้มาหนึ่งต้น เอาลงไปที่เดิม ส่วนน้องขนนิ่มต้นนี้ล่ะ รากมาแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เนื่องจากอาจจะติดเชื้อราอย่างที่บอกนะคะ มีความชื้นในอากาศสูงช่วงนี้ ใบร่วงอีกแล้ว ไว้ที่เดิมก่อน และมาดูต้นแม่น้องขนนิ่มนะคะ ใช่ไหมกิ่งที่ตัดไปจำไม่ได้แล้ว ใช่แล้วมั้ง ก็มีเบบี้โตขึ้นมาอย่างช้าๆนะคะ ส่วนอาการอื่นๆก็คล้ายๆกับกิ่งที่ไปชำ คือมีใบล่างที่เหี่ยวแห้ง ก็ดึงทิ้งไปค่ะ ต้นนี้เลี้ยงแบบตากฝนนะคะ ได้รับฝนแบบเต็มๆ ดินมีความฉ่ำมากเลย ดินมีความชื้นสูงนะคะ ซึ่งจะทำให้น้องป่วยได้นะเนี่ยที่จริง นี่มีใบแห้งอีกแล้วก็ทิ้งไปค่ะ ส่วนต้นแม่น้องขนแข็งนะคะ ก็มีเบบี้โตขึ้นมาอย่างช้าๆ เช่นกัน ค่ะและหลังจากนี้นะคะก็เลี้ยงและดูแลได้ตามปกติเลยนะคะ คือรดน้ำเมื่อดินแห้งแล้วหรือประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ และนำไปวางในตำแหน่งที่ได้รับแสงเพิ่มมากขึ้น แต่สีก็จะไม่ได้เปลี่ยนไปจากนี้มากนะคะ เพราะว่า2สายพันธุ์นี้มีสีเขียวนั่นเอง แต่ถ้าได้รับแสงไม่เพียงพอจะเกิดอาการยืดค่ะ แต่แสงจะไม่มีผลต่อสีของใบนะคะ ส่วนใบของน้องต้นขนแข็งนะคะ ก็มีต้นอ่อนงอกออกมา ใบนี้ ไม่มีต้นอ่อนนะคะ มีแต่ราก ใบนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะคะ ส่วนใบนี้เหี่ยวแห้งไปแล้ว ก็คาดว่าจะใช้เวลา เป็นปีเลยกว่าจะโตนะคะ เป็นต้นใหญ่เท่าต้นแม่นะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปนี้ ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำ สวัสดีค่ะ